สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวทีมของพี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ OVR อยู่ที่ 106 แล้วนั่นเองครับ มูลค่าทีมตอนนี้อยู่ที่ 4,300 ครับ นักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ตามที่เห็นเนาะเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีนิโกวิลเลียมนะครับ แทนอองดีครับ แล้วก็ยายาตุเล่นะครับ แทนในส่วนของรุดกุลิตนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับในส่วนของ manager ว่า OVR 106 นะครับ แล้วก็นักเตะที่เข้าใหม่ 2 คนนี้เนี่ยจะช่วยพยุงทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ไป สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30%ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับณตอนนี้ครับอยู่ที่ 182นี่ครับนะก็ตอนนี้พอไม่มีอองรี แล้วก็รุดกุลิตนะครับ ก็มาดูว่า 2 คนนี้จะช่วยทีมยังไงครับ ในส่วนของแท็กติกก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของนั้น เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ในส่วนของแท็กติกนะ เดี๋ยวเราไปดู 2 เกมแล้วกันครับ 106 จะสู้ได้หรือเปล่าครับ ไปชมกันเลยครับผม
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
โอเคครับผม วันนี้นะครับ ก็ไปเยือนนั่นเองครับ
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
เจอกับ แผนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ 4-1-2-1-2 Narrow ครับ แผนนี้เป็น แผนอะไรที่
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
เหมือนกับ ว่าแพ้ทาง
It's Arsenal
4-3 Holding มันจะแพ้ทาง
versus France.
4-1-2-1 Narrow นะครับ
As is always the case, the team that dominates midfield will be the team
อ่ะ ไปดูกันครับ นักเตะที่เข้ามาใหม่ 2 คนครับ ยายาตูเล่แล้วก็นิโก้วิลเลียมนะครับ จะสามารถช่วยทีมแบกทีมได้หรือเปล่านะครับผม
Now, who can he play it to?
มาฮะ อาเก้ลูกนี้ก็เสียจังหวะไปครับ
Well, disappointing end to the
เป็นเวอร์จิลฟันไดครับผม เขียนไว้ได้ก่อน มาแล้วฮะเป็นจังหวะโต้กลับแล้ว
Ronaldo.
จังหวะนี้มาแล้วมูซิล่า
What an opportunity!
โอ้โหแต่ยาวเกิน เข้าไหมเข้าไหมโอ้โหโอ้ยิงอย่างเหนือ ที่เหลือมาจากไหนนะเมื่อกี้นี้นะโอ้ชิปเข้าเลยครับทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะเป็นการชิปนะฮะโอ้โหแล้วแบบสวยงามมากเลยนะ คือ ด้วยการควบคุมเกมจริงๆเนี่ย
On they go again, but Arsenal know they need to wipe out that last goal.
เรื่อง ลูกชิปในเกมนี้เนี่ย โคตรยากเลย นะ แต่นะครับบอทสามารถทำได้ดูเหมือนทำได้ง่ายๆเลยนะฮะ ชิปอย่างเหนือเลยเมื่อกี้
Promising stuff from Arsenal.
ไปแล้วตัดบอลได้นะครับ
Averted for now.
ตุเล่ออกบอลมาทางขวา ครับผมอาเบโต
Great effort to keep that one in play.
โอ้มูซิล่าจับบอลลั่นนิดนึง แล้วลูกนี้ยังไม่ออกด้วยยังไม่ออกด้วยยังไม่ออกด้วยโอ้โคเบลเกือบโดน ไปครับโตกลับแล้วโอ้โหเร็วด้วยตูเล่เยี่ยม อย่าซึ่งเสียบอลเนี่ยเยี่ยมไปครับมูซิล่า มาที่แฟรงค์ไรการแล้วก็ยิงไปโอ้ไม่ตรงกรอบครับผม
He wasn't a million miles away.
ได้ลุ้น ได้ลุ้น แต่ไม่เข้าประตู
Generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant. Toure.
โอ้ฝั่งนั้นก็มีตูเล่อัลโม่นะ
Rodri.
แล้ววีเอล่าด้วยนะวีเอล่าไม่รู้101หรือว่า99อ้าวแล้วแบงค์ไรการ อ้าวไม่แทงอ่ะไม่แทงอ่ะ
France moving the ball forward.
เอ้ยแทงดิ
What can they do from here?
อุ้ยช้าเกิน จริงๆสามารถจ่ายออกขวาได้นะออกขวาก็ได้ออกซ้ายก็ดีนะเมื่อกี้
Goalkeeping.
ตัดสินใจพลาดนะผมรายการเมื่อกี้ ยิงเองซะงั้น
Clears it away.
โอ้ตูเล่ เฮ้ยตูเล่คือ
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
เป็นอะไรที่ดูโอเคมากเลยนะ ใน manager นะครับทุกคน ดูการจ่ายของตูเล่ค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับ
And so it is, the first half story has been written.
โอเคครับ ผม เดี๋ยว ไปดูการตัดเกรดนิดนึงครับ2คนที่เราเอาเข้าใหม่นะครับ ก็ ถือว่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานครับนิโก้วิลเลียมก็6นะครับตูเล่ 6.1 นะครับผม
And the ball is moving again.
คนที่สอบตกนะครับมีแฟรงค์ไลกาดแล้วก็คาราบาโต
Positive first half performance here.
โคเบลด้วยนะ ฮะ จังหวะไลกาดอ่ะควรจะส่งไม่ส่งนะตอนนั้นอ่ะ
Rijkaard.
เอาละจังหวะนี้แทงสวยครับผม แล้วเปิดมาได้ลุ้นเฉยๆครับเข้าซอง
Still ahead by a goal and moving the ball with purpose. Under pressure, that was a fine claim.
โคเบล เล่นเร็วครับ แล้วเป็นบอลของโยฮันคราย ได้ไหม ได้อยู่ยังเป็นโรนัลโดครับตัดบอลไว้ได้
Frank Rijkaard.
ไรกาดมาแล้วโอ้ใช่เลยจังหวะนี้โรนัลโดพลิกตัวหน่อย จ่ายเข้ากลางเถอะแรงกาดตัดสินใจดีๆใจสินใจ โรดี้มานั่นแหละเยี่ยมไม่แรงไปนิดนึงฮะ
Throw in, just misfired with the pass.
จ่ายดีแหละแต่ว่าจ่ายแรงไปนิดนึง จ่ายเหลือไปนิดนึงเอาละ ทุ่มได้ไหม
Cannavaro. The ball with Rodri.
ไปละ เหมือนจะ setting เกมได้แล้ว ไร ลูกนี้
Quite accurate enough.
จ่ายแรงไป หน่อยครับโยนไคร
And a throw in now. Musiala.
โรนัลโดมาแล้วโรนัลโด แล้วไหลอย่างนี้ตูเล็บจัดไปเนาะ เลยไปนิดนึง
Comprehensively.
ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปได้นะเมื่อกี้ ถ้าถึงนะ เอาละจังหวะนี้
Yaya Toure.
มาแล้วโอ้โหจ่ายแรงไปนิดนึงฮะคือไอเดียดีแหละนะครับแฟรงค์ไรกาดก็อยู่ตรงนั้นแหละ
Fabio
แต่มันเลยไปนิดนึงครับมีเวลาอีก10นาทีครับจะ ประคองสกอร์นี้ได้ไหมหรือจะเป็นสกอร์อื่น
The final 10
หลังจากนี้10นาทีต่อไป
Think the fans are doing everything they can to get their team back into this.
แล้ว บอลเป็น ของ เดลนี่อา โมแล้วตูเล่จังหวะนี้โอ้โห
Can they find that
เอาละ โดนจนได้ครับ ลูกนี้
Well, here it is again.
ไม่ออกนะฮะลูกนี้แดนนี่อาโม
He's absolutely
เอาบอลลงดีครับ ตูเล่จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงครับจับซ้ายยิงขวา
What a strike.
ไม่มีคนบล็อกด้วยนะจังหวะนี้ มาละ
So back underway, they've levelled it at 1-1 here.
84โอ้มูซิล่าหัว แดง เอาละตูเล่จ่ายแรงไปแล้ว
Cucurella. Cruyff.
แล้วชิปมาอย่างนี้ได้บอ
Nicely cut out.
มาหน่อยโรดี้มาหน่อย89แล้วโอ้ไม่น่าจะทันแล้วล่ะ ไม่น่าจะทันทันไหมไม่ทันแล้วครับผม
Blows for the end of the contest.
เสมอ กันจนได้ฮะ เดี๋ยวไปดูกันตัดเกตหน่อย
To settle for a share of the spoils.
โอ้โดนยิงไก่จังหวะช่วงนาที
Stuart, your reaction to their performance?
ที่ 83ครับผม
Well, Derek, it's a hard
เรียบร้อยไปเลย
when you concede so late in the game. They thought they had the game won, but a lack of concentration has cost them here.
ไปดูกันหน่อย สิโอ้ ยิง 3 เข้า 2 นะครับผมโอ้แต่การครองบอล การ ความแม่นยำในการส่งบอลนี่อย่างไม่ดีเลยนะ โกวิลเลียมนะครับ ตูเร่6จุดกว่าๆครับคนที่ดีที่สุดก็คือมูซิล่านะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับตูเร่ที่เขายิงเสมอได้นะครับเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันครับ นี่คือ OVR 106 ครับ เกมที่2ว่าอย่างไร ก็ค่อนข้างตึงนะฮะใน ยิงสูงยิงหนาวครับผม ถ้าไม่เจอโปรนี่ก็พอไหวนะครับ แต่ถ้าเจอพวกโปร ตัดแต้มอะไรพวกนี้ก็ลำบากใจอยู่ฮะ จากOVR ของตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าเราเหนือหน่อยๆนะครับ
Hello, it's great to be with you, and no problems at all
ไปครับเล่นในบ้านครับวันนี้
as we get ready for this match.
โอเป็นไงครับเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนครับด้วย
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
แผน 4-3 Holding ครับ เจอ 4-2-4 ฮะ ลองดูซิ
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
ว่า แผน 4-2-4 โหมด Manager จะประมาณไหนครับเดี๋ยวเรา
Stuart, how do you see this one going?
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
ไปดูกัน ครับ เริ่ม เกมครับอย่าเพิ่ง เสียบอลก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งเสียบอลก่อนแล้วกัน ฮะเล่น ง่ายๆเล่น
Whichever team wins more of those battles will win the game.
ง่ายๆเล่นสั้นๆกัน ก่อน จ่ายบอลดีๆจ่ายบอลตรงๆโอเคเยี่ยม
Jamal Musiala.
อย่าเพิ่งจ่ายแรงอย่าเพิ่งจ่ายแรงโอ้โหเพิ่งไม่ทันขาดคำไม่ทันขาดคำ แรงซะแล้ว
Over.
เสียการครองบอลจนได้ครับ แล้วยังเป็นบอลอยู่ครับโรนัลโดอยู่จังหวะที่ เอ้า
Decent effort though.
Well, he had such good technique.
ไม่ตรงก็ครับโรดี้
He really did hit that well. He certainly came close there.
ทักทายไปก่อนหนึ่งกลุ่ม
Laurent Blanc. Theo Hernandez now. Mbappe.
เอ็มบาเป้
Ronaldo.
เอาละจังหวะนี้คานาวาโรตัดบอลไว้ได้ครับ
Read it.
เป็นจังหวะโต้กลับแล้ว มาที่จามัวมูเซียร่า และจ่าย
Theo Hernandez.
เกินไปหน่อยนะครับ
Carlos Alberto.
ไปละเป็นจังหวะโต้กลับแล้ว
Lionel Messi. Mbappe.
เอ็มบัปเป้ เอาละเอาละโดนพลิกโดนนั่นไงนั่นไงโอ้โห
Ronaldo.
เอาละเอาได้อยู่ตัดบอลได้อยู่โรดี้
Was required.
เอาละมาแล้วครับมาละโต้กลับเร็วโต้กลับเร็วหน่อยโอ้โหวิ่งมาแล้วนั่นแหละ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 ไปครับวิ่งทันอยู่วิ่งทันอยู่วิ่งทันอยู่ใครวะ ไรกาดโอ้โห เอาละแฟงไรกาดวิ่งแซง ในจังหวะสุดท้ายครับผม ขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0ครับในนาทีที่32ครับ
Well, as you can see,
โดยแฟงไรกาดเนี่ยวิ่งแซงโรลงบองมาครับ
but he still had some work to do, and I think that's a fair example.
โอ้โหแล้วยิง ขาซ้ายด้วยนะ
It was never in doubt.
ขาซ้ายขาไม่ถนัดครับแต่ใน manager ไม่มีปัญหาครับ
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
ขึ้นนำ ไปก่อนอีกแล้วเอาจ่ายเหลือๆจ่ายล้นๆและเราได้ฟาวครับผม
And as a result, a free kick forthcoming.
การชนกันเกิดขึ้น คานาวาโร เปิดบอลมาตรงกลางให้โรนัลโดไม่ถึง
Hernandez.
และบอลเข้าซองของโคเบลไปครับผม บิวอัพกันใหม่จากผู้รักษาประตูครับ เล่นง่ายๆ จุดพลุมาตรงกลาง และเหลือเวลาอีก5นาทีครับในครึ่งแรก
Ronaldo.
โรนัลโดมาที่เวียร่าแล้วยิงอย่างนี้โคเบล
It didn't appear to be the high percentage option.
ไม่ถึงฮะ แล้วก็ยังไม่ตรงกรอบด้วยครับผม
Well, he did have options, but that was a good effort in the end.
จุด พลุมาตรงกลางครับ แหมไม่ได้
He wasn't too far away, was he?
เอ้าคานาวาโรเสียโอ้โห กำลังจะวิ่งไปเอาบอล เดี๋ยวเราไปดูกัน
It is
ตัดแต้มกันดิ
here.
รอบนี้นะครับมีโคเบลนะครับที่ 5.9 นะครับถามว่าโดนตัดตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน
Again,
อาจจะจังหวะนั้นมั้ง
see how the second half pans out.
จ่ายบอลไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้
Well, he could really get at the opposition.
ไปครับโยนคไร และจ่ายโอ้ลูกนี้โคเบลมาเถอะไม่มาเลย
Well, that came off the defender, so it'll be a corner.
เป็นลูก corner ครับ และเปิดมาอย่างนี้เฮ้ยได้มงนะนั่นโอ้โหคานาวาโร่ได้มง ตัวเล็กอย่างนั้นนะครับได้มงครับ หรือโรนัลโดวะไม่แน่ใจ เอาละมาแล้วนิโก้วิลเลียมนิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียม speed ดีอยู่แล้ว speed ดีอยู่แล้วแล้วเปิดมาอย่างนี้แล้ว
Danger is still there.
บอลไปฝั่งใครโอ้โหยังไม่ได้ครับ
What he had to do defensively.
เคลียร์ออกมาก่อนครับและคาราบาโตได้บอล
Ake.
อาเก้คานาวาโรเล่นง่ายครับตูเล่จากที่เห็นนะจ่ายบอลถือว่าโอเคเลยนะ
3 minutes to go then.
เอาแล้วลูกนี้โรนัลโดจ่ายแรงไป
Great defending.
จังหวะการ ทำเกมของ ยายาตูเล่ครับถือว่าโอเคเลยนะ โหมด manager คือ
Well, moving the ball forward, they might
ใช้ได้ ไว้ใจได้ครับไว้ใจได้แล้วจังหวะนี้เอาแล้วจังหวะนี้แล้วโอ้โห โดนลูก ยิงไกลอีกแล้วครับโดยวีล่าอีกแล้ว แม่จังหวะนี้โคเบลเหมือนกับจะไม่ได้บอลนะจังหวะที่ทุบออกมาลูกนี้ครับโรนัลโด แล้วจังหวะนี้โห
Catches it so sweetly and then
ม่งตั้งมาให้ที่วีล่าไม่ต้องจับครับ
off guard. It's a long way out.
วอลเล่ ไปด้วยขาซ้าย ครับ
What a great strike.
โคเบล จังหวะเมื่อกี้ รับบอลไม่ได้ครับ ผม
A level contest, 1-1. Ronaldo. Toure.
ไปครับยายาตูเล่ ออกมาที่คาร์ลอส อัลเบโตครับ
Now we're inside the final 15 minutes.
แล้วไหลมาอย่างนี้แรงไปหน่อยตูเล่ได้บอลได้ครับ เป็นเอ็มบัปเป้ครับเก็บบอลไว้ได้เหลืออีก10นาที
Rijkaard.
อีกแล้ว10นาทีสุดท้าย วัดใจอีกแล้วเอาละคานาวาโร่
On the attack.
พื้นที่รับ ผิดชอบของอัลเบโตแต่คานาวาโร่
Is there to be late drama?
จำเป็นจะต้องไปปิดช่องปิดมุมแล้วยังไง ต่อ
Trying to get it away properly.
เอาละนาที85ครับมี เวลา5 นาที
Well,
เอาแล้วจ่ายไปหาใครแล้วนั่นโอ้ ชมอย่างดิบดีเลยตูเล่เมื่อกี้
he has teammates around him.
เอาละจังหวะนี้
And
โอ้โห โอ้เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย
goals very much part of the
เดี๋ยวเราไปดูกันนะการตัดเกรดนะฮะ
Interested to get your
ยิงสูงยิงหนาครับผม
It's a really
กว่าจะได้แต่ละแต้มนี่ลำบากใจอยู่เหมือนกันนะนี่ OVR 106 เลยนะเนี่ย
Really deserve to lose this one.
โอ้โห ยิง2ครับผมเข้ากรอบ1ในส่วนของแฟรงค์ไรกานะครับดี ที่สุดของทีมนะฮะ 8.0 ครับ ยิง1นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขครับแอสซิสต์ไป1ครับผม ประมาณนี้ครับ OVR ทีม106นะครับก็ตามที่บอกไปนะครับถึงแม้ว่าจะ OVR 106 นะครับแต่ก็ในโหมดเมเจอร์บางจังหวะก็ ไม่น่าเสียก็เสียนะครับจ่ายพงจ่ายพลาดยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับนะแต่ใครที่ชื่นชอบในการทำ OVR ทีมนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับผม